ไม่ละเอียดฮะ จริงๆแล้วถ้าละเอียดคือเราต้องซอยดวงตั้งดวงแบบ3 ที่ 4-5 วิเป็นดวงใหม่ทั้งดวงเลย
อ๋อ
ก็คือแบบนั้นคือมันจะค่อนข้างจะละเอียดกว่า แต่ถ้าตอบอย่างง่ายๆก็ถ้าตอบง่ายก็ตอบที่ผมใช้ครับก็คือเราก็เอาแค่เหมือนกับถ้าเราจำไพ่ซีได้60ใบเรียงลำดับว่าตั้งแต่1ถึง60มันมีอะไรมันก็จบละ มันก็ง่ายเพราะว่าจริงๆคือมันไล่ง่ายมากเลยครับว่าจาก22ไปถึง1เหรียญก็มีแค่14ใบถูกไหมฮะ14ใบก็ต่อไปก็เป็นอะไรก็เป็นอะไรไปถ้วยไปคทาอะไรก็ว่าใบดาบเดิมอะไรก็เราก็ไล่ไปได้ครับคือตรงนั้นคือเราก็รู้แล้วความหมายว่าเราจะทายด้วย
ใช่
อะไรจากเวลาแค่นั้นนะครับ คือจริง คือ แบบนี้คือเราแลกเปลี่ยนกันนะฮะเพราะนี่เป็นสูตรส่วนตัวผมซึ่งผมใช้แล้วก็แบบ ผมก็ไม่เคยเห็นมีใครสอนนะแต่ว่าผมก็ใช้มาค่อนข้างบ่อย
ดีครับผม ไม่หรอกคือด้วยความที่ผมเป็นคนที่ขี้เกียจนั่งดวงผมก็เลยชอบไพ่มากกว่าผมก็เลยจะใช้ไพ่มากกว่าไม่ค่อยได้ใช้
คือนี่จริงๆไพ่นี่ถือว่าทายได้เร็วนะฮะอันนี้ถือทายได้เร็ว
แต่
ได้คำตอบที่เร็วแล้วก็มีคำตอบที่กว้างขวางเพราะว่า ไพ่เนี่ย มันได้คำตอบแบบ เยอะมากเลยอะนะฮะคือได้แบบ60-70คำตอบได้แบบภายในแค่แบบ
ใช่
ไม่กี่วินาทีเงี้ยเปิดไพ่ปุ๊บเราก็ถ่ายได้เนี่ยอย่างนี้ถือว่าดีนะฮะคือจริงคือไพ่ซีก็ค่อนข้างตอบได้อย่างละเอียดมากไพ่ทาโร่อะไรเงี้ยไพ่ปอกอะไรเงี้ย ครับผม
แต่จริงๆผมก็เรียนวิชานี้มาจากอาจารย์ธัญญาเนี่ยมัน
ฮะดวงยาม
เป็นโหรานาฬิกาดวงยามแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้กำลัง
ใช่ครับ